โอ้ย อันนี้ เครื่องเล่นน้ำเอาคือเปิดน้ำไปเลยอยู่
ใช่
โป้น้ำบ่ปิดเถอะเอ้ย อันนี้ เฮา ปลูกเด้อเนาะพี่น้อง หมองนี่ปลูกเบิดหลายเลยนี่ แถบนี้ก็ปลูกในตะเวน ก็บ่พริก ในตะเวนปลูกไว้เสือมันเกิดเนาะ ในตะเวนพอเพิ่นฝากมาเนาะพอพออยู่บน ส่วนเราก็ เริ่มงามเลยพี่น้อง แนวพุ่นมาใส่แตงถั่วก็เริ่มขึ้นละ แต่หาบ่มีพุ่นหลาย พุ่นมันหน่อย ฝนตกพี่น้อง ตกมาน้อยหนึ่งมันหอยมันเอาหลาย มันหนาวแห้งเนาะ เด้ขาวอยู่นี่พี่น้อง <laughs> ลูกเช้ายิ้ม ยิ้มมาแต่ไกลพู โอ้ย
มาใส่เกิบ ว้ายมาขัด
อันนี้ เอาให้ใส่ปานใส่เนาะคอยใส่มันคันพี่น้องก็เลยให้ลูกใส่ซะ แต่ว่ามันบ่คัน <laughs> สบายดีเนี่ยติลูก
สบายดีนี่
อาตีนมาเออ <laughs> เอามือมาสบายดี ลูก เออ
อื มจังจะแต่ว่าลูก เยี่ยมบ้านๆเนี่ยลูก
โอ้ยเฮ็ดได้ยื้อ
เห็นหน้ายืนเนี่ย หัวดังๆเนี่ยลูกหัวดังๆ
เออ
หัวดัง
ดังๆกว่านี้บางอย่างมันคอยอยู่
ๆดังกว่านี้ แห้งๆลูกแห้งๆเอาแห้งๆโอ
แห้งๆโดด ปวด
้
ว่าจะว่าปวดที่ลูก
อื ม
ปวด
โหเห็นหน้ายืนนะ โห
โอ้ เอิดแม่เบิ้ง
แต่ว่า เอิ้นแม่เนี่ย
เออ เอิดแม่ เอิดแม่ดีๆเอาเอิดแม่ก่อน เอาเอิดแม่เบิ้ง
อ่ะเอาพอดนะพอดงามๆ
เอิดแม่ เอาผ่อนงามๆ
พอดงามๆ
ผ่อนดีๆ
พอดพอดน้องพอด
ม่วนได้สายป่านได้ย่างจังสิ
พี่พี่พี่มาเฮ็ดนะแม่พี่มามามา
ไป นี่เฮาสิเอาเขาไปปลูกพี่น้องปลูกใส่กลางน้องเนาะ
มา มา
เขามันเกิดเองหั่นแหละ
เอา เอา
ขุดไว้ขุดไว้เด้อแม่
ขุดใบก็เอามาคุหมอค่ะเอาไปทิ่มลง
เออ ผูอยู่ไสล่ะผู้ผู้ <laughs> ลงลงขู่พี่น้องไปเอาขู่ก่อน ตู้สายป่าน บรรยากาศ ฝนตกเนาะพี่น้องมันก็แค่แน่บ่เอาแห้ง แค่แน่แต่ฝนมา บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะเขาอยู่หม้องนี้ที่มันเกิดก็ญ้อนว่าเฟืองเนาะพี่น้อง เฮาพ่นข้าวใส่นี่ มันก็ได้มีข้าว ตอนฝนตกบางอย่างน้ำหลายๆเห็นพี่น้อง มันเกิด ลูกสาว สายป่านเอ้ย เก็บใส่ผูไว้ มันสิพ่อแม่ขูดน้อยๆนะ
ใช่แล้วก็เอาลงไปถิ่มแล้วก็มาเอาใหม่
โอ้ลูกสาวก็สิเฮ็ดบ่ลูกเก็บมาใส่ติลูก เก็บมาลูกเก็บมาลูกสบายดีเด้อ สบายดีแน่ลูก เออ <laughs> นี่ เขาเอาไปปลูกกลางกันนะพ่อใด ปะ ปะลูกปะ ปะ โอ้ยลูกสาวก็เก็บเขาคือกันนะ สาวก็เฮ็ดเป็นบ่ลูกวะ
บ่เฮ็ดเก็บเอาให้มันเต็มหั่นน่ะหิ้วไปไปถิ่มลงถิ่มลง
โอ้ย พ่อได้ลูก
เอาเออจับเอาที่ละโกกละโกกถิ่ม ถิ่มปุ๊บปุ๊บโลดมันก็ยืนเองมัน หาปากมันดอก อือฮึ
เออ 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 เออปวด ปวดไปละ บรรยากาศดีพี่น้อง ลมเย็นดีมาออกมานี่ ลูกจะสิไปไสหัน เดี๋ยวว่างๆเฮาสิเอาเกษตรเนาะพี่น้องผักเกษตรแล้วก็ ผักบงหั้นได้ปลูกไปเรื่อยๆผักเกษตรหาพ่อเอามาอยู่ใด มันมีอยู่ได้บ้างอะนะ
อืมแม่น้องบางกอกเฮาก็มี
เออ มันหลายอยู่ผักเกษตรหาพ่อเอามาไว้โดด
ในน้องบางกอกก็เกิดมีแต่ผักเกษตรจักหน่อยก็จะนัดอันนั้นน่ะปลาก็สิเข้าไปเต็มหั้นแหละ
บ่ น้องอยู่บางกอกฮะ
เออ
โอ้
แต่สิหม้อ
คันมีผักเกษตรทำมันกับข้าวรสแหล้ว ผักเกษตรก็สิเอามาทีมใส่เนาะพี่น้องให้มันให้มองเป็นหมองปลาที่แบบไปลบห่มหั้นนะพี่น้อง ก็มีห่มให้ลบเนาะมันก็สิเย็น
ผักบงก็ปลูกเด้อเด้
ผักบงน้ำแน่ ได้หลายอย่าง ปลูกไปเลยทีละเล็กทีละน้อย ก็กล้วยก็ท่านไหนเอามาปลูกซ้ำโอ้ลูกสาว ลูกสาวก็เก่งแท้วะมึง เดี๋ยวเขาไปปลูกเนาะพี่น้อง แม่มาถ่ายคลิปก่อน ป้าหันแหละมันอาจจะพูด
อ่ะอ่ะอ่ะ ปลานะพี่ลุงมาพี่มา
ป้าเก็บบ้าน มาลูกป้า โอ้แม่งมัน แม่งตะกะแตน
อืม
ลูกว่าพี่ลูกว่า ฮะ
มาบายลุงมาบายมามามา มามามาเออมามามาลุงมามามาโอ้ยจะเหม็นมากคัก
ลูกมาพี่ ตัวนี้ก็บ่หงวะนี่
อืม
เดาว่าเอามาปลูก
อืม
นี่แม่ปลูกกงหงหลาย
ได้สี่ต้นตายแม่แน่เด้เด้
เหี่ยวเบิด
ตัวนี้ก็ผักบงนี่เด้ เด้มันก็ป่งน่ะเด้เด้
เด็กอยู่บ่นี่สิย่างน้ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เด็ก
เพียงหัวเข่า
ย่างหัวเข่าพี่น้อง เอาข้าวมาปงไว้
ทิ่มน้องโดดเออปงน้องโดด โอ้ยดิบดิบมันก็ขึ้นเองดอก
เอาข้าวปงแม่จะถ่ายดีๆดิเห็นอยู่บ่
เออ
เอามาปงไว้จังซี่เนาะพี่น้องให้มันเกิด
ปงห่างๆห่างๆไปลูก
แม่มันสิเกิดค่ะบ่
เกิดนั่นเด้มันป่งขึ้นมาอะ กูปงบางมื้อนั้นมันดิบบัดนี้มันยาวขึ้นแล้วเด้
ลูกมึงแม่ใส่ป่านมาเลย
ยังลูก จะยังมาบ่ลูกบ่
เอามา
<laughs>
ปลูกให้มันเป็นป่าเขา มันสิเกิดอยู่บ่เด้
เกิด
มันสิตายเห็นติ
อืม
น้ำมันหลายได้ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์เนาะพี่น้อง
เด้ซุมนั้นแต่กี้มันดิบมันเด้มันป่งขึ้นมาอะ อะ ไป
ข้างหน้ามันก็ยังบ่แน่นะพี่น้อง มันล่ม มันบ่ได้เหยียบ โดย
ไปไปเอา
อุ้ยลูกสาวจะอยากขึ้นมาวะลูกบ่ โอ้อันเด้แม่แล้วแหละ ไป ไป ไปเอามาปลูกอีก เออเออป้า
ไป
ป้า
ไป
ย่างติดอะ
มาพี่มาพี่ มาพี่
ลูกสาว
มาพี่มาพี่
ดู มาลูกว่า
จะม่วนบ่ลูกบ่ ม่วนบ่
อืมเขา ก็ได้มันเป็นป่าพี่น้อง
เอาเบิดหันโจมเอาเบิดดิน
ผ่อนให้เบิ่งเบิ่งลูกผ่อนเบิ่งหา
มันเป็นเบิดนี่ก็ได้กินข้าวเหมาแล้วนี่
เขาฮะ
เออ
ผ่อนงามๆ
เอาผ่อนงามๆลูกผ่อนงามๆเอ
ดึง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 
อ
ดึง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 
เออเอาผ่อนงามๆลูก
มีหูมีตาหางยาว <laughs> โอ้ย จะขึ้นมาผ่อนลูก ฮะ มันก็สีดิบแน่เนาะพี่น้อง ค่อยปลูกไปทีละหน่อยน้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 อยเด้ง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  เดี๋ยวเราสิ เอาไปปลูกก่อนพี่น้อง คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง อากาศเย็นๆเนาะ เศรษฐกิจพอเพียง ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปพี่น้อง บ่มีหม้องใดสุขใจเท่าบ้านเราเนาะ <laughs> โอ้ยใช่บ้าน โอ้ย เห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุขเด้อเนาะพี่น้อง นี่ชีวิตการเลี้ยงลูก สายป่านเอ้ยลูกสาวอีแม่
อ่ะสบายดีหัวดังๆหน่อยลูก อืมเฮ็ดหน้ามิ้นนะ โอ้ย สบายดีเนี่ยลูก แน่มาพี่ลูกแน่มาพี่ แน่มาพี่ ฮะ เฮ็ดไปใส่
ไปหาหอย
หาอยู่ใส่
เฮ้หาบักซีนี่
เออ
บ่ได้มาซื้อขนมเฮ็ดเอียงอะนะ
เออปลูกข้าว
โอ้
<laughs> ปลูกข้าว ปลูกข้าวอั่น แข่งมึงแหละ <laughs>
คือคือได้ส่ำนี้
หน่อยเนาะ
เพื่อมันสิไปเต็มนี่
เป็นหยังลูกจะเป็นหยังว่าแม่นหมดกัดเป็นบ่แม่ มันจะหองอ้าอ้าอ้าอยู่
ไป ไปแจกของกับบ่าวปะ
ใจบ่ลูกเจ้าสิไปบ่
ไป
เออ <laughs>
เออ <laughs>
ใจบ่
เออ อ๋อพี่น้อง แม่ส่วนที่ดินขึ้นเนาะ มันอันนั้น มันบ่แก่เนาะพี่น้องดินมันยังดมยังโบอยู่ รถเหยียบมันก็บ่ค่อยแน่น
น้ำฝนผู้ใดมันสิยุบลง มันเหลือคันต่ำต่ำ
อืม ยามฝน ก็สิได้ยบลง
หรอ
ใส่ปาน นี่เราก็ใส่ได้เติบเลยเนาะพี่น้อง
เอาอีก
เทื่อว่าได้กินข้าวเหมาเนาะแม่เนาะ
เออ
คนคิดว่าปลูกไว้เทื่อว่าได้กินข้าวเหมานะ
อิหยัง
คันมันงามก็ได้กินข้าวเหมาเออ
จะปลูกบ่นี่แม่
ไปไปไป
เอาไปดำอยู่กลางหนอง
มันโคกจะตอน
เทื่อว่ามันได้กินข้าวเหมา
ไปปาน
ไปไป ไป
บ๊ายบายเนี่ยลูก
ไปบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบใจเด้อขอบใจเนี่ยลูกขอบใจเนี่ยที่มาติดตาม
ถูถู
โอ้งูอ่ะลูกอาโม
โอ้ อามู
อ่ะถูกก่อนถูกถูกก่อนจังไปเบิ่งอาโมอ่ะ
ถูงามไปเบิ่งอามูเด้อ
อ่ะถูกงามๆถูกขอบใจ
ถูงามเดี๋ยวไปเบิ่งอามูเด้อลูกเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออ จะยังกัดทำไมแขนหันแดงแดง
หมดหมดทันไหนหมดได้ผู้
บ่
หมดแดงพระ
หน้าบุ
เอออาโมอาโมมันสิมาครบเดี๋ยวเด้อลูกเด้ออย่าเด้ออย่ามันมาครบเด้อ
เมียสิไป กับน้องเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไปปลูกก่อนกับคุณคิง
เออ
แม่ไปแจกหมากับผู้เนาะพี่น้องอยู่กับลูกสาว หมดกัดมือลูก ยังห้องอยู่แป๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่หาบ่หาย มีแต่ห้อง เอ๊ะ จะทาแม่อยู่นี่ได้หรือเปล่า เออแม่ขึ้นไปนี่ข้าวหนึ่งนี่ จะเฮ็ดจังสันที่ลูกระวังหมดกัดได้ นี่พี่น้อง ปลูกได้หลายเติบเนาะเพื่อว่าได้กินเขา อิหยังลูก หมดกัดจ้ะบ่ เจ้าอยาเจ้าอยาเอามือลงดินที่เรา ถ้าแม่อยู่นี่ข้าวหนึ่ง เออนี่แม่เอาอันนี้ก่อน นี่เอาเจ้าเกิดเอาเกิดแม่ไปใส่เด้อเอา เอา ใส่เกิดแม่เด้อ ใส่เกิดแม่ข้าวหนึ่งค่ะ แม่ปูข้าวก่อน นี่คู่เดียวนี่ก็แล้วเด้อ เอาลงไว้จะสีเด้อน้องเหี่ยว แล้วแล้วทุกคน เอ้ยพี่น้อง เด้ ถ้ามันเป็นหมากนี่ก็พอได้ กินข้าวเหมาพูดลูกสาวไปอยู่ แล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาลูกสาวขึ้นเมื่อเนาะเอ้ยขึ้นเมื่อ เบิ้ง เบิ้งไปกินขี้ดินมาหะ บ่ แม่ตีได้เด้อแม่หายได้เด้อ เบิ้ง เบิ้ง โอ้อมเต็มปากอยู่ อ้า ข้างมา เออโอ้ นายอันนี้ เบิ้งแม่สิ โอ้ย เอาบาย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 ป่าลูกเนี่ยบายบายก่อน เอาบายบาย บาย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 ป่ากับลูกเนี่ยเอาบายบายลูก บ่ได้ใส่เพิ่มเพิดพี่น้อง จึงสิได้ประหยัดตรงแน่เนาะ ให้ใช้ปานไทยตอนเช้าแล้วก็บ่ได้ใส่เนาะ เปลืองหลาย หาเงินบ่พอ ค่านุ่ม ค่าเป็นเพิด ลูกสาว โอ้ยหมดลูกหมดหมดหมดเห็นหมอหมดหันโอ้ยย่านย่านย่านออกมาใกล้ๆโอ้ยมันสิครบ ครบแล้วเจ็บ อืม เนี่ยก่อนพี่น้อง